สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูปอนอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนนะคะ จะพาเด็กๆเรียนแบบฝึกหัดอ่านภาษาไทยนั่นเอง เด็กๆไปเตรียมแบบฝึกหัดของตัวเองไว้รอเลยนะคะสำหรับคนไหนที่เจอแล้ว ให้เปิดหน้าที่ สิบแปด ได้เลยค่ะ เจอหรือยังเอ่ย นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านพร้อมๆกับครูปอนเลยค่ะ
บทที่แปดกอไก่สระอิ กออิกิ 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 จออิจิ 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 ดออิดิ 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 ตออิติ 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 บออิบิ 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 ปออิปิ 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 ออิอิ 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 ตออิติ บออิบิ ปออิปิ ตออิติ ปิติ กออะกะ ปออิปิ กะปิ บออิบิ ดออาดา บิดา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลย สำหรับวันนี้ครูปอนก็ฝากการอ่านแบบฝึกหัดของเราไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกับครูปอนใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย